สวัสดีค่ะ รุ้งประกายวิริชัยค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรคค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของบทบาทของแกนนำสุขภาพ ในการส่งเสริมสุขภาพช่องปากค่ะ ถ้าวันนี้เราอยากจะทำงานในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบกิจการ สิ่งสำคัญเราจะต้องดำเนินการผ่านทางแกนนำสุขภาพ ซึ่งแกนนำสุขภาพในสถานประกอบกิจการประกอบไปด้วยกลุ่มไหนบ้าง ท่านจะต้องทราบเพื่อที่จะสามารถขับเคลื่อนงานตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด แกนนำส่งเสริมสุขภาพในสถานประกอบกิจการจะประกอบไปด้วย 5 ส่วนสำคัญด้วยกันค่ะ ส่วนแรกคือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งในสถานประกอบกิจการเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานอยู่หลายระดับด้วยกัน ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกจ้างตามกฎหมายของกระทรวงแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างาน ระดับเทคนิค ระดับเทคนิคขั้นสูง ระดับบริหารหรือระดับวิชาชีพนะคะ ท่านสามารถคุยหารือขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกับทีมของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการได้เลยค่ะ เนื่องจากกฎหมายของกระทรวงแรงงานกำหนดบทบาทชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนี้จะต้องมีการขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานให้กับลูกจ้าง รวมไปถึงดูแลในเรื่องของสุขภาพให้กับลูกจ้างด้วยค่ะ และกลุ่มที่ 2 ค่ะ ท่านสามารถขับเคลื่อนร่วมได้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล หรือว่าทรัพยากรมนุษย์ของสถานประกอบกิจการได้เลย กลุ่มนี้นะคะเป็นคนสำคัญ เพราะว่าจะมีข้อมูลด้านสุขภาพอยู่ในมือด้วย บางสถานประกอบกิจการค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลนี้เป็นทีมที่ดูแลในเรื่องของการตรวจสุขภาพให้กับลูกจ้าง บางสถานประกอบกิจการค่ะ ก็ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในเรื่องของการดูแลลูกจ้าง รวมไปถึงมีข้อมูลสำคัญอยู่หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของลูกจ้างเอง หรือว่าข้อมูลในเรื่องของการตรวจสุขภาพของลูกจ้าง ถ้าเราจับมือร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล หรือว่าทรัพยากรมนุษย์ ก็จะสามารถดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพได้มากยิ่งขึ้นสำหรับกลุ่มที่ 3 ค่ะ จะเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขค่ะ บางสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างนะคะ เข้าข่ายตามที่กฎหมายกำหนด ก็คือกฎหมายของกระทรวงแรงงาน ถ้ามี 200 คนขึ้นไป จะต้องมีทีมแพทย์นะคะ ในการดูแลสุขภาพประจำห้องพยาบาลของสถานประกอบกิจการด้วย ซึ่งหากสถานประกอบกิจการใดที่มีแพทย์และมีพยาบาล ท่านก็สามารถขับเคลื่อนงานในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพต่างๆ ร่วมกับทีมแพทย์และทีมพยาบาลได้เลย ก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าแพทย์พยาบาลก็จะสามารถให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้กับลูกจ้างได้ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับกลุ่มที่ 4 นะคะ คือกลุ่มของคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กลุ่มนี้ถูกกำหนดขึ้นมาภายใต้กฎหมายของกระทรวงแรงงาน ประกอบไปด้วยผู้แทนจากแผนกต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อมาดำเนินการร่วมกันในการป้องกันไม่ให้คนทำงานเกิดโรคจากการทำงานขึ้นมา เกิดความปลอดภัยในการทำงาน แล้วก็ดูแลเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงานด้วยดังนั้นหากเราจะขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพก็สามารถดำเนินการร่วมกับคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานได้เช่นเดียวกันค่ะ และส่วนที่ 5 ค่ะก็คืออื่นๆตามบริบทของสถานประกอบกิจการได้เลย ถ้าสถานประกอบกิจการไหนมีส่วนไหนที่เพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษ ท่านก็สามารถดูได้ค่ะว่ากลุ่มงานนั้นส่วนพิเศษนั้นมีการดำเนินการด้านความปลอดภัยหรือว่าด้านสุขภาพหรือไม่ท่านก็สามารถเชื่อมงานด้านนี้ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับบริบทของสถานประกอบกิจการได้เลยค่ะ และนี่คือ 5 ส่วนสำคัญที่ท่านสามารถขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมสุขภาพ ทั้งสุขภาพทั่วไปแล้วก็สุขภาพช่องปากได้ค่ะ ทีนี้แกนนำด้านสุขภาพก็คือ 5 ส่วนสำคัญเมื่อกี้นี้แหละค่ะ ก็จะเป็นคนสำคัญที่จะช่วยเป็นแกนนำหลักแกนสำคัญหลักในการขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพในสถานประกอบกิจการ ถ้าเปรียบเทียบบทบาทหน้าที่นะคะว่าแกนนำนี้จะต้องดูแลและมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เราเปรียบเสมือน 4 อวัยวะสำคัญของร่างกายมนุษย์เลยค่ะ ส่วนแรกก็คือเป็นหัวใจ เป็นหัวใจของเรื่องนี้อย่างไร ก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นตัวกลางระหว่างการขับเคลื่อนงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกและหน่วยงานภายในองค์กรของตัวเอง ให้สามารถดำเนินการด้านสุขภาพได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แน่นอนในภาคของสถานประกอบกิจการเราค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีความรู้หรือไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นการเป็นหัวใจก็คือว่าจะต้องเชื่อมหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญจากภายนอกองค์กรเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าหน่วยบริการสาธารณสุขอื่นๆเนี่ยเข้ามาให้คำแนะนำกับคนในองค์กรของตัวเองได้นั่นเอง ก็ต้องเชื่อมทั้งภายในและภายนอกในการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ในส่วนของอวัยวะส่วนที่ 2 นั่นก็คือเป็นสมองอันนี้สำคัญเลยค่ะ เพราะว่าแกนนำด้านสุขภาพนั้นจะต้องคิดกระบวนการจะต้องช่วยกันดูค่ะว่ากลไกในการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมสุขภาพในบริษัทของตัวเองนั้น หรือว่าในหน่วยงานของตัวเองนั้น จะต้องไปทิศทางไหนนะคะ แล้วก็บริหารจัดการร่วมกับทีมต่างๆที่เกี่ยวข้องส่วนที่ 3 ค่ะจะต้องเป็นตา เป็นตาก็คือจะต้องคอยสอดส่องดูแล แล้วก็ติดตามประเมินผลกิจกรรมที่ทำค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยมีผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะได้ปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และส่วนสุดท้ายค่ะก็คือเป็นปาก เป็นปากในที่นี้หมายความว่า จะต้องเป็นคนที่สรุปข้อมูลสรุปเสร็จแล้วก็ต้องมีการรายงานเสนอต่อผู้บริหารขององค์กร เพื่อให้ท่านทราบนะคะ และก็จะได้สนับสนุนการดำเนินงานค่ะ ให้การดำเนินงานในเรื่องนั้นๆ สามารถประสบความสำเร็จและก็บรรลุตามเป้าหมายได้ นี่คือ 4 อวัยวะสำคัญเปรียบเทียบเสมือนหน้าที่สำคัญของแกนนำด้านสุขภาพ ที่จะขับเคลื่อนงานในสถานประกอบกิจการค่ะ และในส่วนสิ่งที่แกนนำด้านสุขภาพจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ก็จะมีหลายประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นแรกคือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ กลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าโดนละเลยนะคะ เพราะว่ามองว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ก็คุณก็แข็งแรงของคุณไป แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะ กลุ่มที่แข็งแรงเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมที่ทำอย่างไรก็ได้ ให้เขาสามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปในอนาคตค่ะ ดังนั้นอย่าละเลยกลุ่มปกติของบริษัทนะคะ กลุ่มที่2ค่ะกลุ่มเสี่ยง บริษัทจะต้องคิดถึงกลุ่มนี้เป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องทำกิจกรรมให้ตรงกับความเสี่ยงของเขา เพื่อให้เขาสามารถกลับมาเป็นกลุ่มปกติให้ได้ โดยส่วนมากที่เราพบค่ะก็คือว่าสถานประกอบกิจการนะคะ เวลาที่ทำกิจกรรมโครงการในการดูแลสุขภาพแล้ว ก็จะทำกิจกรรมตัวนี้ค่ะกับ พนักงานทั้งหมดในบริษัท แต่ว่าเราลืมดูไปค่ะว่ากิจกรรมที่ทำนั้น กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยได้กลับเข้ามาดำเนินการร่วมในกิจกรรมนั้นหรือไม่นะคะ สรุปว่าหลังจากที่ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ คนที่ทำกิจกรรมกลายเป็นกลุ่มปกติค่ะ แต่กลุ่มเสี่ยงไม่ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมเลย อันนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่อยากลดความเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องอ้วนก็ดี หรือว่าเรื่องสุขภาพช่องปากก็ดี อย่าลืมนะคะ ให้เราดูด้วยว่ากลุ่มเสี่ยงของเรื่องนั้นเข้ามาร่วมกิจกรรมนั้นด้วยหรือไม่ค่ะสำหรับในส่วนที่3เนี่ยค่ะ แกนนำสุขภาพนะคะ จะต้องดูในเรื่องของการ ประเมินหรือว่าดูความเสี่ยงให้ครอบคลุมด้วย เราเรียกกันว่าการดูแลความเสี่ยงแบบองค์รวมหรือว่า Total Worker Health ค่ะ เราจะต้องดูว่าความเสี่ยงในสถานประกอบกิจการของเรานั้นมีความเสี่ยงอะไรบ้าง อย่าดูแค่เรื่องของความปลอดภัยอย่างเดียวนะคะ ให้ดูความเสี่ยงในทุกมิติที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับพนักงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงด้านโรคไม่ติดต่อ ความเสี่ยงด้านโรคติดต่อ ความเสี่ยงโรคจากการประกอบอาชีพ พฤติกรรมสุขภาพต่างๆ ซึ่งเรื่องของสุขภาพช่องปากก็จะอยู่ในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพนี่แหละค่ะ จะต้องดูให้ครอบคลุมด้วย เมื่อเราเจอความเสี่ยงแล้วก็จะต้องทำกิจกรรมให้ตรงกับความเสี่ยงนั้น เพื่อนำไปสู่การจัดการปัญหาให้กับกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้ค่ะ ด้านที่4นะคะ ในเรื่องของการดูแลเรื่องของความเสี่ยงนั้นนะคะ จะต้องดูด้วยว่าความเสี่ยงไหน ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงอื่นเพิ่มเติมเข้ามาด้วย เราเรียกว่า work related ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าพนักงานนะคะมีพฤติกรรมสุขภาพเสี่ยง เช่นการสูบบุหรี่นะคะ เราจะต้องไปทำงานในจุดที่มีฝุ่นละอองมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคปอดตามมาได้ ดังนั้นนะคะ ต้องดูด้วยว่าพฤติกรรมด้านสุขภาพไหนที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยง แล้วทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะคะ จะต้องช่วยดูแลและจัดการเรื่องนี้ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เกิดโรคและปัญหาตามมาได้นั่นเองนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ การจัดการเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพให้กับคนทำงานในสถานประกอบกิจการนั้น จะต้องทำทั้งสองส่วนนะคะ ในเรื่องของ Health Promotion ก็คือกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพ ท่านจะต้องทำส่วนนี้ด้วย และส่วนที่ 2 จะต้องทำเรื่องของ Health Environment ด้วย นั่นคือการสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการสร้างสุขภาพที่ดีของคนทำงาน ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าวันนี้เราเจอความเสี่ยงในเรื่องของพนักงานมีปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากเยอะมากเลย เราก็ทำกิจกรรมรณรงค์ในเรื่องของการแปรงฟันนะคะ แต่ท่านไม่ได้จัดสถานที่ในการดูแลเรื่องของการแปรงฟันให้พนักงานเลย พนักงานก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปแปรงฟันที่ไหน สุดท้ายกิจกรรมที่เราทำก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นท่านมีกิจกรรมรณรงค์เรื่องสุขภาพอะไรแล้ว ท่านจะต้องจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เขาทำพฤติกรรมนั้นด้วย 2 ส่วนนี้จะต้องคู่กัน จึงจะทำให้เกิดการส่งเสริมสุขภาพที่ยั่งยืนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ส่วนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ และหากท่านต้องการขับเคลื่อนงานในเชิงนโยบายเพื่อให้งานการส่งเสริมสุขภาพนี้ สามารถดำเนินการได้เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น จะต้องขับเคลื่อนร่วมกับกระทรวงที่มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลสถานประกอบกิจการ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงาน กระทรวงอุตสาหกรรม หรือจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภานายจ้าง หรือสภาลูกจ้างค่ะ ถ้าเราขับเคลื่อนงานร่วมกับผู้ที่มีความสำคัญตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นเมื่อกี้ ก็จะสามารถทำให้งานในการส่งเสริมสุขภาพของเราเป็นไปได้กว้างขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ